ลุกแม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าฐาน ลุกแล้วกะ ลุกแล้วกะ ลุกแล้ว ว่าวันนี้วันศีลวันไตรวันไทยวันปอดวันหยอดวันทั้งหลาย ตั๋วข้าตังหลายมากั๋นนี่สี่ห้าหกคนก็มาเป๋นพยานหลักฐานคนตั๋วข้าตังหลาย แต่วันนี้ก็วันมื้อวันดีแสนวันดีอะเนาะ แล้วก็มีเหล้าบังไก่กู้ ตี้ว่ามาแก้มาไขน้ำอบ น้ำอบนะ
น้ำเขียว
น้ำเขียว น้ำแดง แล้วก็ข้าวต้มขนม แล้วมีสร้อยเงินสร้อยคำ เนี่ย เหล้า แล้วก็ปากั๋นมานี่ เป๋นพยานหลักฐาน คือคนลูกค้าตังหลายตี้มาเลี้ยงมาเกือได้ผิดได้แม่นมาเนี่ย ฝายตี้นี่ก็ขอหื้อวันนี้ละได้ฮับได้ฮู้ แม่ธรณีเนี่ยเป๋นพยานหลักฐานหื้อตั๋วข้าตังหลาย มากั๋นห้าหกเจ็ดคนก็หื้อดูแลแปรผ่อบอกกล่าว หื้อได้ฮู้กั๋นกู้ผู้กู้คนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ปะกั๋นอีกแล้วนะครับ ในช่องวิถีคนดอยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ FC นะครับ มาดูพิธีกรรมนะครับ ในการเลี้ยงผีป่านะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเฮาไปทำฝายเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็มีปี้น้องจาวบ้านเฮาได้รับผลกระทบนะครับ ก็คือเปิ้นบ่ได้นอนนะครับ ก็นอนบ่ได้นะครับ ก็จะต้องทำพิธีกรรมในการเลี้ยงผีป่านะครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกันครับ พี่น้อง ไป ตามผมมาเลยนะครับ ตาตวน อันนี้เฮาจะเลี้ยงจะใดนี่
อันเลี้ยงจะอี้มันเป๋นว่า เฮาบ่ได้เป๋นเจ้าไฮ่เจ้าสวนเนาะ มันเป๋นผีห้วยผีฮ้อง เฮาก็ต้องเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงดิบเลย แล้วก็เลี้ยงก็ทิ้งเลย แล้วก็ลาเปิ้นเลย
อ๋อ โอเค โอเค
เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงไว้ ต่อไปเฮาก็บ่ได้มาเลี้ยงมันแหมแล้วนะ นี่เฮาเลี้ยงทำพิธี มันเสร็จพิธีตี้เฮาทำฝายนี่วันนั้นเนาะ
แม่น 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 โอเค คือ โอเค อันนี้ก็
เฮาบ่ได้บอกได้กล่าวเปิ้นเนาะ ป่าเมือง
พันตวนนะครับ เปิ้นก็ได้มาเป็น ปม. ในวันนี้นะครับ เป็นคนทำพิธีนะครับ
ช่วย
เดี๋ยวๆ นะครับ ก็อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็เริ่มทำเครื่องที่จะไปทำพิธีเซ่นไหว้นะครับ ก็ขออนุญาตสอบถามท่านป้อผู้ใหญ่นะครับเนาะ ว่าอันนี้คือหยังครับ ป้อผู้ใหญ่ครับ อันนี้คือหยังครับเนี่ย
นี่ซอย ไปเลี้ยงผีโป่งผีหนองผีซบห้วยซบฮ่อง เขาก็ต้องมีซอย
ผีไฮ่ผีนา
เป็นประเพณี
บ่ใช่แต่แล้วเนาะ เป็นซอยเนาะ
เป็นซอย
แต่แล้วมันเป็น
ประมาณสักแผ่น หน่อยละ บ่หลาย หลาย ตี้ซอยหลายๆ นั่นคือซอยแหก
ยังเห็นอันนึง
หลายนะครับ บ่ได้บอกเจ้าห้วยเจ้าฮ่อง
เจ็ดต่อง
เจ็ดต่อง
ลืมบอกแต่
เจ็ดบ้อง
เจ็ดบ้องนี่มันอาจจะลืมพ่อง
อันนั้นลืมบอกเจ้าห้วยเจ้าฮ่องเนาะ มา
อันนั้นเฮาลืมมันตี้บรรยากาศนี่ แป๋งไฟนี่ บ่ได้บอกได้กล่าว
นะครับ ก็เป็น
บ่ซะแหละ ทั้งลุ่ม
การทำหิ้งทำฮ้านนะครับ ก็เอาทำฮ้านตี้อยู่ตี้เลี้ยงเปิ้นนะครับ ก็นำโดย ป้อผู้จ้วยเฮานะครับ ก็ทำฮ้านเพื่อที่จะวางสิ่งของเซ่นไหว้นะครับ ก็เฮาเป็นพิธีกรรมที่ว่าเลี้ยงแล้วทิ้งนะครับ เลี้ยงเลยนะครับ ก็เลยมาเลี้ยงตลอดนะครับ รอบเดียวจบเลยนะครับ ก็คือเลี้ยงแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงขว้างไปเลยนะครับ
สามของเจ้าตี้
ทำที่
วันนาวันตา ถ้าว่าจะมี
ไว้นะครับ
ฝายเนี่ยนะ ก็มาบอกมากล่าว
มาบอก
ต่อไปนะครับ ได้มาสร้างฝายสร้างหยังใน คือว่าในห้วยนี่นะครับ ก็ต้องมาบอกมากล่าวเปิ้นเป็นที่เป็นจุดหมายไปนะครับ
ฮะ รอบสอง
เรากำลังเตรียมสถานที่นะครับ
ฮะ
นี่ก็เนาะ ซอยสาม
นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ว่าเป็น
สามอันกับ
อุปกรณ์นะครับ เครื่องเซ่นไหว้นะครับ ที่เราจะต้องมาทำโดยความเชื่อของพี่น้องชาวบ้านดอยบ้านที่สูงนะครับ ด้วยการถักสร้อยนะครับ เดี๋ยวจะคือป้อหลวงเฮานะครับ ป้อผู้ใหญ่นะครับ เป็นคนอธิบาย ป้อผู้ใหญ่ อันนี้เป็น เขาฮ้องว่าหยังเขานี่
เขาฮ้องว่าสร้อย มาเลี้ยงที่อื่น สร้อยนี่มีสามอัน
คือตามประเพณีก็สร้อยเงินสร้อยคำเนาะ ของ
มีสามอัน นี่เป็นที่เลี้ยง แต่เจ้าตี้นี่น่าจะมีก็แถมอันหนึ่งประมาณ
โอ้
ประมาณสัก 3 ว่องของเจ้าตี้ นี่เป็นสร้อยใหญ่มัน
สร้อยใหญ่ จะต้อง
นี่เป็นสร้อยใหญ่
จะต้องเอาไว้ตรงใดอะ ไว้ตรงหิ้งนะ
ไว้ตรงหน้าฮ้านนี่ หน้าหิ้งนี่
มันจะมีเสา
ไว้ประมาณนี้
ประเพณี
สร้อยหรือว่า
คือมีวิถีพุทธ การจะไปเลี้ยงเจ้าตี้เจ้าตาง เจ้าตี้เจ้าป่า เลี้ยงสัตว์เลี้ยงขว้าง บ่ได้เลี้ยงไว้ บ่ได้มาแป๋งไว้เป็นตี้เป็นตางเลย เลี้ยงแล้วก็แล้วไป
เลี้ยงอันนี้จบวันนี้
เลี้ยงตามมันตักมันจอ วันนั้นเอามาเยียะก๋านเยียะงาน บ่ได้บอกได้กล่าวเปิ้น
ได้แล้ว
เซ่นไหว้ครับนี่ เตรียมมา
มีเซ่นไหว้เนาะ
เตรียมพร้อมมาแล้ว มีเหล้า มียา มีน้ำ
เดี๋ยวก็เอาหิน
เดี๋ยวน้ำแดง ขนมขนม ธูปเทียน มาสะเจ้าตี้ก่อนนี่
นี่นะครับ ของเฮาก็
เดี๋ยวส่องกะกี้ละ
กำลังที่จะเริ่มก่อไฟนะครับ ไฟที่จะมาทำไก่นะครับ เพื่อที่จะทำไก่ให้สุกนะครับ แต่เฮาก็จะเลี้ยงด้วยการเลี้ยงดิบนะครับ เลี้ยงดิบก่อน แล้วก็เอาขึ้นหิ้งเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็คือเปิ้นได้กินดิบ แล้วเฮาก็จะนำ
มาละ สุกนะ
นำซากไก่นะครับ ที่เลี้ยงดิบเสร็จแล้วก็มาทำครัวอีกนะครับ
ยังบ่ได้เอา โค้นะ โค้หา
เห็นไม้นี่ลองมันนี่เลย
นั่นนะ เดี๋ยวยังเลย นี่ครับ
ก็จะทำพิธีเลี้ยงเจ้าแม่ธรณีก่อนนะ ทางหมอเพิ่นก็เป็นพิธีนะครับ เป็นพิธีการเลี้ยงเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีนะครับ
โย ขาดแก้ว น้ำเขียว แก้ว
โอ้ มันอยากแฮงก้า อยากแฮง แบ่งเปิ้นให้หน่อย
เอาก้นมา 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 ตั้งมันหน่อย เอาก้น เอาก้น เอาน้ำ
นี่ เอาไก่ ลุก แบบนี้วะ โอ้ บ่ฮู้เลือด <laughs> ลุก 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 แม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าฐาน ลุกแล้วกะ ลุกแล้วกะ ลุกแล้ว ว่าวันนี้วันศีลวันไตรวันไทยวันปอดวันหยอดวันทั้งหลาย ตัวข้าทั้งหลายมากันนี่สี่ห้าหกคนก็มาเป็นพยานหลักฐานคนตัวข้าทั้งหลาย แต่วันนี้ก็วันมื้อวันดีแสนวันดีอะเนาะ แล้วก็มีเหล้าบังไก่กู้ ที่ว่ามาแก้มาไขน้ำอบ น้ำอบนะ
น้ำเขียว
น้ำเขียว น้ำแดง แล้วก็ข้าวต้มขนม แล้วมีสร้อยเงินสร้อยคำ เนี่ย เหล้า แล้วก็ปากันมานี่ เป็นพยานหลักฐานคือคนลูกค้าทั้งหลายที่มาเลี้ยงมาเกือได้ดีผิดได้แม่นมาเนี่ย ฝายที่นี่ก็ขอคือวันนี้ละได้ฮับได้ฮู้ แม่ธรณีเนี่ยเป็นพยานหลักฐานของตัวข้าทั้งหลาย มากันห้าหกเจ็ดคนก็คือดูแลแปรผ่อบอกกล่าว ได้ฮู้กันกู้ผู้กู้คนน่ะ ทั้งอย่างเจ้าซบเจ้าห้วยนี่เนาะ ที่เจ้านี่เจ้าฝายเนาะ ที่นี่ห้วย อันนี้ก็ปุ้นมาจากปุ้นนี่เนาะ แล้วก็
เจ้าห้อง
นี่แหละ ตัวข้าทั้งหลาย ซบห้วยซบห้อง มาบอกมากล่าวมาแก้มาไขละ นี่มาสิได้เนี่ย คนตัวข้าทั้งหลายที่ว่าได้เป็นกั้งเป็นเหลือ บัตรเนาะ บัตรสมบัติ ได้กั้งได้เหลือ นี่แหละ มีไก่แล้วนี่ มีไก่แล้วนี่ สอง
เจ้าเหล้าแล้วนี่
ไก่ปูเจ้าเหล้า
กั้งได้กวาง
ได้ตักได้ต่อกำนี่ ไผมากายที่นี่ก็บ่คือได้ตักได้ต่อละได บ่คือได้ตักได้ต่อละ ตอนนี้ไปนะ
เหล้าก็บังละ ตักได้ต่อละ
มีไข่อยู่เลยกัน
มาบอก
เปิ้นมากายตี้กายฐานนี่ก็บ่ได้ตักได้ต่อเปิ้นแล้ว เปิ้นมาเลี้ยงมาเกือมาบอกมากล่าวมาซอมมาซีมมาปูมาแปง แล้วก็ขอหื้อได้ฮับได้ฮู้ แม่ธรณีเป็นพยานให้คนตัวข้าทั้งหลายได้ฮับได้ฮู้ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าหม่อนเจ้าดอย เจ้าใดก็ดี วันนี้ก็มาเลี้ยงมาเกืออยู่นี่ มาตุ๊บมาหอมมาตอมมาม่วนกัน จักเอาบริวารทั้งหลายมา ทั้งใต้ทั้งเหนือก็คือดึงเอามาเปาะกันนี่กิน แต่ว่าได้มานั้นมานั้นแถวสถานที่นี่วันนั้น แต่วันนี้ตัวข้าทั้งหลายมาแก้มาไขแล้วก็ขอให้ได้ฮับได้ฮู้เด้อ ก็มาบอกมากล่าววันนี้แล้วก็คือมาเลี้ยงมาเกือ มาซอมมาซีมมาปูมาแปงแล้วก็คือได้อยู่ดีมีสุขกันกู้คู่ทุกคน เนี่ย มีเหล้ามียา พายหื้อแม่ธรณีเนี่ย เจ้าห้วยเจ้าฮ่องเจ้าป่าเจ้าดอยเจ้าหม่อนเจ้าฝายนี่ นี่
มากินด้วยกันเนี่ย
มากินมาตุ้มหอมมาตอมมาม่วนด้วยกัน บริวารมันอยู่ตังใด ตังใต้ตังเหนือตังใดก็ดี ตะวันตกตะวันออกจะใดก็ดี ก็ขอหื้อจักหื้อฮ้อง มาตุ้มมา มาตุ้มมาหอมมาตอมแก่กำนี่
มาอยู่ด้วยกัน มากินด้วยกันนี่ อันนี้ก็เผานี่เนาะ
เผา
เผา เผาพุทธ
นะครับ ก็อันนี้ก็ทีมงานเฮาก็กำลังทำไก่นะครับ ทำไก่เพื่อที่จะไปเลี้ยงสุกอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เฮาได้เลี้ยงดิบนะครับ เฮาก็จะทำเลี้ยงสุกแหมรอบนะครับ ทำไก่ให้สุกนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขึ้นหิ้งแหมรอบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณที่เฮาได้มาเลี้ยงนะครับ มาทำพิธีนะครับ ก็เป็นห้วยสองห้วยนะครับ มาบรรจบกันนะครับ ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นห้วยหนึ่ง อีกซ้ายมือนี่ก็เป็นอีกห้วยหนึ่งนะครับ เฮาก็มาเลี้ยงตรงแยกพอดีนะครับ เลี้ยงทั้งเจ้าแม่ธรณี แล้วก็เลี้ยงผีเจ้าห้วยเจ้าฮ่องนะครับ ก็ด้วยไก่นะครับ สองตัวนะครับ เหล้าบังไก่ตัวนะครับ
มาล้างแล้ว ล้างแล้ว
ก็พิธีกรรมนี่นะครับ ก็เป็นความเจื้อนะครับ เจื้อที่พี่น้อง
เกลือพริกมา
คนดอยบนที่สูงนะครับ เพิ่นก็ได้สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์นะครับ เฮาได้มาสร้างฝายในวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็พระเปิ้นก็ได้ทักได้ท้วงนะครับ ว่าได้ทำให้พี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมงานนะครับ ได้เกิดความเจ็บเป็นป่วยไข้นะครับ ก็ได้มาทำพิธีเลี้ยงแก้นะครับ มาแก้ไขนะครับ ที่ได้มาเดือดนั้นสันเล่าในพื้นที่นี้นะครับ ก็มาเลี้ยงมาไขและแก้ไขแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับ ที่เฮาได้มาทำฝายสร้างฝายไว้เมื่อวันที่ 13 นะครับ ก็ได้ใจ๊แล้วนะครับ พี่น้อง ก็ได้ทำงานเลยนะครับ ฝายตัวนี้นะครับ ใจ๊งานเลยนะครับ เป็นกักเก็บแหล่งน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปสู่การเกษตรในวันข้างหน้านะครับ ก็มีประโยชน์แล้วนะครับ
เอาได้ใจ๊แล้วดูนี่
ฝายดินแกนซีเมนต์นะครับ ก็ได้ใจ๊งานเต็มที่เลยนะครับพี่น้อง
ฮะ
บ่ต้องใส่ตองไว้มาแก
เดี๋ยวจะบ่มว่า อันนี้คือหมกจะตะเจ้าตี้หั้นครับนี่
นั่นแหละ
เขาจะได้บ่มบึด ใส่นี่ ใส่สอง
ตอนนี้ก็ทางงานเฮาก็ได้เอาเครื่องในนะครับ ไปทำการ
เป็นไส้ เป็นตับ เป็นหยังมาหมก
หมกนะครับ เพื่อที่จะเอาไปบ่มในไฟนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงเจ้าตี้แหมรอบนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบสุกนะครับ
สุก
คือมดนะครับ มดตี้ได้มาทำพิธีกรรมนะครับ
กินดิบเด้อนี่
ก็กันนั้นก็หาย สด ตั้ง 200 หายกำเดียวเลย ถ้าเกิน 40 ก็จะหายแล้ว
เลี้ยงขึ้นหิ้งนะครับ ขึ้นหิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะทำพิธีกรรมแบบเลี้ยงแบบดิบๆ นะครับ พี่น้อง
แล้วผมงงตอนนี้
เนาะ วันนี้ก็มากันครบแล้วเนาะ มาอันนี้มาเลี้ยงมาเกือกันแล้วนี่ มาบอกมากล่าว ตะกี้ก็เลี้ยงไปบอกว่ากล่าวละกำแม่ท่อนี้เนาะ นี่ก็
ดิบเกลือละ นี่
เหล้าบังไก่กู้ขนาดดีงามละ นี่มาปรุงมาแปลงจีกิน นี่มัน นี่ได้กินสุกแล้ว ตัวข้าทั้งหลาย มากันห้าหกคน มาดูแลแปรผ่อ มาเลี้ยงมาเกือ มีเหล้าบังไก่กู้ขนาดดีงาม มีสร้อยเงินสร้อยคำ มีข้าวต้มขนม แล้วก็มาเลี้ยงผีสมพวยนี่แหละ ที่ว่าวันนั้นที่ได้มาล่วงเกิน บ่ได้บอกได้กล่าวนั่นน่ะ วันนี้ตัวข้าทั้งหลายก็มาซ้อมมาซิง มากินสุกกินดิบด้วยกันละ นี่มีไก่ตัวขนาดดีงาม มาจะใดก็ดี ก็ขอหื้อได้ฮับได้ฮู้ เจ้าห้วยเจ้าห้อง เจ้าป่าเจ้าดอย เจ้าหม่อนเจ้าเขา จะใดก็ดี ก็ขอหื้อดูแลแปรผ่อ สมบัติเจ็บเสียเจ็บเข้ามาหัวจะใดก็ถอนพิษถอนไม้ถอนไข้ถอนหนาวออกจากเนื้อจากตัวเปิ้นเนี่ย ค่ำนี้คืนนี้ ถ้าบ่หายก็บ่นับบ่ถือเด้อ นี่ก็วันนี้ก็มาเลี้ยงมาเกือแล้วก็ขอถอนพิษถอนไม้ถอนไข้ถอนหนาวออกจากเนื้อจากตัวนายสมบัติเด้อ จากค่ำนี้คืนนี้ไป บ่ได้มีปัดไปไว้มาละ ขอหื้ออันได้ฮับได้ฮู้แล้ว มีเหล้าบังไก่กู้ขนาดดีงามละ มาเลี้ยงมาเกือ มาบอกมากล่าวหื้ออยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษาคนตัวข้าทั้งหลาย กู้คู่กู้คนตี้ได้มาเดือดมานั้น บ่หื้อได้ตักได้ตอเต้านี้ไปหน้าแล้ว ขอหื้ออยู่เล่าเซาดี ลุกกินปลาหากินข้าวค่ำนี้คืนนี้ หายผูกบ่ตื้อ หายหื้อบ่นับ เจ้าห้วยเจ้าห้อง เจ้าป่าเจ้าเขา จะใดก็ดี บริวารตังอื่นตังไกลจะใดก็ดี ก็ขอหื้อจักหื้อจูงฮ้องหื้อเอิ้นมากินไก่ กินเหล้ากินไก่นี่ หื้อมาม่วนมาหอมมาตอมมาม่วนกัน สนุกสนานเฮฮาอยู่นี่ เรื่องนี้ล่ะ เลี้ยงดิบว่าเลี้ยงขว้าง นี่แหละ มาเห็นนี่บ่เน่าก็อย่าไปถามกินแล้วกำนี้ บ่หื้อมาตักมาตอคนเดือดตายไปอยู่นี่ก็บ่หื้อได้ตักได้ตอเขาละเด้อ นี่แหละ
เตียน โละหยวกโละทั้งนี้ก็บ่ได้ตักได้ตอ โละผักโละไม้ก็บ่ได้ตักได้ตอ
เตียน เตียน
เตียน เตียนดับอะ
บ่ได้จี้ แต่บ่ได้จี้
จังจี้กะ
ตั้งตัวนี้ นี่ ตั้งตัวซ้ำไว้มันนี่ เจ็ดเตียนละนี่ มาบอกมากล่าวละนี่ คือมันแจ้งมันใส คือมันสดมันใส
เตียนกี่มันเหรอ
อยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษาคนตั๋วข้าตังหลาย เอาหวานมาตา เอายามาใส่ ค่ำนี้คืนนี้เด้อ มีข้าวต้มขนม มีเหล้าบังไก่กู้ขนาดดีงาม มาซอมมาซิม หื้อคนตั๋วข้าตังหลายอยู่ดีมีสุข ลุกขึ้นปาหากินข้าว มีตังสุกมีตังดิบละนี่ บูตำเมื่อเจือตำหัวตี้ได้ตักได้ตอมาว่าไว้ นี่คือขอหื้อได้มาฮับมาฮู้ กินน้ำผึ้งน้ำแดง น้ำหวาน
กินน้ำหวาน
เฮาก็เอาได้อยู่ก้าเหล้านะ ครับนี่
เดี๋ยวนะ ตกโคมมันพุ่นไหน
คือทำนะครับ ป่นเหล้าป่นยา
ป่นเหล้าป่นยาเด้อ ป่นไฟไล่หลอดต้องบ้านแต่เมืองจะได้ก็ดี กินเหล้ากินยาด้วยกัน สนุกสนานเฮฮาม่วนงัน ขอหื้อเจ้าห้วยเจ้าห้อง เจ้าป่าเจ้าดอย เจ้าหม่อนเจ้าเขา เจ้าแม่ธรณีนี่แหละ เป็นบุญแล้วขอเขาได้ฮับได้ฮู้ คนตั๋วข้าตังหลาย อยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษา ตี้ได้ตักได้ตอเขาจะได้ก็บ่หื้อได้ตักได้ตอ คนตั๋วข้าได้เจ็บได้แสบจะได้ เจ็บเกล้ามาหัวจะได้ เจ็บแข้งเจ็บขาจะได้ ก็ขอลุกขึ้นปาหากินข้าว เอาตาหวานมาตา เอายามาใส่ คนตั๋วข้าตังหลาย อยู่ดีมีสุข อยู่เล่าเช้าดิด ค่ำนี้คืนนี้ ให้ นั่นแหละ มือกล้อง
ป่นเหล้าป่นยา
ป่นเหล้าป่นยา
ก็
เนี่ย กินด้วยกัน
นะครับ มาสู่มาบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เหล้ากินยาเด้อ อยู่ดีมีสุข สมรักษาเด้อ อย่าได้เจ็บได้แสบ ข้าวกินน้ำด้วยกันเนี่ย เลี้ยงมา
อยู่ดีมีสุข ปักฮักษา
ได้เจ็บได้มันก็ถือถอด ถอนเฮ็ดเด้อ
ถอนพิษถอนไข้ถอน
ได้ห้ามอยู่หั่น ฝันบ่ม่วน หลับบ่ม่วน
บ่หื้อได้เป็นกังเป็นเหลือละ หื้อกังหายมีแค้นเนี่ย ถอนออกพิษออกจากเนื้อจากตัวจากหัว
ป่นเหล้าป่นยาให้ครับนี่
อยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษา
กิน กินให้อยู่
บ่หื้อได้เสื่อม ปกปักฮักษา
พิษแล้วก็มาแก้มาไขมาเลี้ยงมาเกือให้ตัวเองก็จบแล้ว
จบละ นี่คือเลี้ยงนี่ละ บ่หื้อได้ตักได้ตอกันแล้ว ต่อไปตังหน้า
นั่นบ่ได้บอกได้กล่าว
กินนี่บ่เน่าบ่พวก อย่าไปตักปีที่กินมัน
นี่
นี่เหล้ายาปลาปิ้งไก่ เป็นต้มข้าวหนมก็มา เอามาเนี่ยนี่หมดละ เครื่องครบหมดละ
ขอให้อยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษา
เจิญมาทั้งหมู่ทั้งมวลนี่นะ ป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าห้อง กินด้วยกันนี่ กินไปต้อยกัน นี่ไปหน้า
บอกกล่าว ได้ฮับได้ฮู้
<laughs> ที่กำป่นเหล้าป่นยานะครับ ของพี่น้องคนดอยเฮานะครับ
ก็ผู้ใหญ่เปิ้นกำลังป่นเหล้าป่นยาเนาะ
ป่นเหล้าป่นยา ที่เฮาได้เลี้ยงได้เกือแล้วนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับ บ่มีกู้วันนี้
ก็ว่างเหมือน
นะครับ ก็หลังจากตี้เฮาได้เลี้ยงสุกไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เฮาก็ได้มาทำ เอาซากไก่นะครับ ตี้เฮาเซ่นไหว้ไว้แล้วนะครับ มาทำให้สุกนะครับ ด้วยวิธีใดก็ได้นะครับ อย่างเช่น การปิ้งย่างนะครับ ทำให้สุกแล้ว เฮาก็จะมากิ๋นซากกิ๋นเงื่อนนะครับ ภาษาคนดอยเปิ้นฮ้องนะครับ ก็คือการกิ๋นซากกิ๋นเงื่อนนะครับ กิ๋นซากกิ๋นเงื่อน แล้วเฮาก็จะลากลับบ้านนะครับ ในสิ่งตี้เฮาทำมานี่นะครับ พิธีกรรมก็ถือว่าสิ้นสุดลงไปนะครับ เฮากิ๋นซากกิ๋นเงื่อนนะครับ ขอกิ๋นซากกิ๋นเงื่อนจากเจ้าตี้เจ้าฐานเปิ้นนะครับ ก็เฮาก็จะกิ๋นเสร็จนะครับ ห้ามนำซากตี้เฮาเลี้ยงมาเซ่นไหว้เปิ้นกลับไปตวยนะครับ คือกิ๋นอยู่นี่หมดอยู่นี่นะครับ กิ๋นหื้อเสี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ขอลาเปิ้นกลับนะครับ เดี๋ยวเฮาก็มากิ๋นซากกิ๋นเงื่อนตี้เฮาได้ทำให้สุกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกั๋นนะครับพี่น้อง
ได้บดใบ ก็จะไผน่ะ ลูกหลานปี้น้องกั๋นน่ะ
นะครับ ก็หลังจากตี้เฮานำซากนะครับของไก่นะครับ ตี้เฮาไปเซ่นไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตี้ทำการปรุงนะครับ ปิ้งย่างหรือว่าทำให้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็นำมากิ๋นนะครับ มากิ๋นซากกิ๋นเงื่อนนะครับ ตี้ภาษาคนดอยเปิ้นเรียกกั๋นนะครับ คือก๋านร่อนซากร่อนเงื่อนนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายๆ อย่างนะครับ โอ้โห พรานเฮากิ๋นเต็มตี้นะครับ พรานตวนนะครับ ก็บ่งบอกไว้เลยนะครับว่ามีความเต็มใจ๋นะครับ ในก๋านทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โอ้ ปี้น้องเฮานะ ทีมงานเฮาสนุกนะครับ สนใจ๋เฮฮากั๋นนะครับ กิ๋นกั๋นเต็มตี้เลยนะครับ กิ๋นไก่สองตั๋วนะครับ อย่างม่วนอย่างงันนะครับ ปี้น้อง กิ๋นแล้วนะครับ เฮาก็จะกิ๋นซากกิ๋นเงื่อนหื้อหมดเลยนะครับ หมดกับนี่เลยนะครับ จะบ่มีก๋านนำกลับไปนะครับ นำกลับไปบ้านนะครับ ต้องกิ๋นให้หมดนะครับ ให้เสร็จตรงนี้นะครับ ปี้น้อง กิ๋นกั๋นไป หัวกั๋นไปนะครับ ม่วนงันกั๋นไปนะครับ ปี้น้อง อย่างเช่นปีกไก่ขาไก่นะครับ เฮาก็กิ๋นนะครับ กิ๋นกั๋นไป ม่วนไปนะครับ ด้วยความอร่อยนะครับ ก็เจ้าตี้เจ้าฐานก็กิ๋นไปกับกั๋นกับเฮานี่นะครับ ก็กิ๋นแล้วเฮาก็จะเตรียมตั๋วนะครับ เตรียมตั๋วนะครับ ก็มาขอบคุณลาเพื่อนๆ นะครับ ปี้น้องนะครับ อย่างน้องๆ หนูๆ แล้วก็มานะครับ มาขอบคุณปี้ๆ น้องๆ ตี้รับชมคลิปกั๋นไปนะครับ ก็ลากั๋นไปนะครับ ก็คงจะ <laughs> ดีใจ๋กั๋นอย่างบ่น้อยนะครับ ก็จะใดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจนะครับ ในช่องวิถีคนดอยนะครับ ทางยูทูบก็ช่องวิถีคนดอยนะครับ ทางติ๊กต็อกก็วิถีคนดอยนะครับ ฝากติดตามตวยนะครับ ก็เฮามีหลายช่องทางตี้ติดต่อนะครับ กิ๋นม่วนกั๋นไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ ล่ำลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ ก็ปะกั๋นอีกคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามตวยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ลาเด้อ เจ้าตี้เจ้าฐาน เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าแม่ธรณี ปกปักรักษา มาเลี้ยงมาเกือแล้วก็ลาเด้อ กิ๋น
สมรักษาแล้ว อย่าหื้อได้เจ็บได้แสบ
ยังเปิดกลับบ้าน
เปาะหลานกลับบ้านน่ะ
เปิดหลานกลับบ้านไง มีครัวมาก็หมดแล้ว ไก่มาก็หมดแล้ว อยู่สติสถานหมดแล้ว